บางกอกปลาสังขยาเลยครับ
ไข่มะพร้าวลาวานะคะไปดูชิมก่อนได้จ้า
พี่พี่ว่าอะไรดูดีไหมอะไรดูดีนะของแล้ว
ฮะ ดีเพลินมากเหมือนได้มาเที่ยวเลยอ่ะ
แบบ ไม่แบบเหมือนเราได้อีกทริปหนึ่ง
ไข่นุ่มอร่อยอร่อยนะครับมะพร้าวลาวาด้านในสอดไส้น้ำซอสมะพร้าวนมสดจ้า
ยังไม่ได้ใช้นานลืม
มีขนม ในเนี้ยจริงๆซื้อซื้อได้หลายร้าน เพราะว่ามัน
มีรสผัดชาด้วย
นี่ได้เลยโบราณผัดฉ่าต้มยำโบราณต้มยำโบราณล้วนแล้วก็ต้มยำล้วน ของเราแต่ อยู่ได้สองอาทิตย์อย่างน้อยๆจ้ะ
ถึงว่าทำไมทำไมเฟิร์นบอกว่าจะเอารถเข็นมันเดินไกล
อันนี้ก็ได้
อันเนี้ยได้ อันเนี้ยไม่ต้องเข้าตู้เย็น
เอออันนี้ไม่ต้องเข้าตู้เย็น เจอของจ้าแล้ว
ใหญ่มาก
ให้แม่ ผัวเขาทอดให้ อืม
อ้อหนมถ้วย จริง
พี่จันของโปรดพี่จัน
โอ้หอมจัง หืม ช็อกโกแลตนี้ไม่อร่อย ละมุดร้อยปี
ผัดไทย สิบห้าบาทไปเลย
น้อย น้อยนิด
นี่อันนี้ที่เอาไปใส่ไอ้นี่ใช่ไหมเครื่องสำอางได้ใช่ไหม
หืม ใส่เป็นกระเป๋าตังค์นี่แหละ
หรือใบนี้ อ๋อ สองร้อยจะเอาไปนั่งนั่งสวดมนต์ สองร้อยแพงไหมพี่เอ๋
แพง
ทำจากไผ่
ยี่สิบแล้วเขาให้อันนี้เลยอ่ะ
น้ำตาลสด
อันนี้น่ารักนะเนี่ยยี่สิบแล้วเขาให้แก้ว่อ่ะพอไปใช้ได้
เนอะ ใช
อันนี้ให้ถือ
ใช้มาจากไม้ไผ่
อ๋อร้อยสี่สิบ
น่ารักดี ยี่สิบ เป็นแก้วพลาสติก
ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ หลวงปู่ทวดอะพี่ อ๋อ เมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกอุทยานอะไรนะ ที่พี่ไป
มหาราชอะไรสักอย่าง อ้อไข่เต่า โหใหญ่นะเนี่ย
อย่ากินของทอดเยอะอีหนู
ปูด อะไรวะ โลกหนองนา เจ็ดชุดสองร้อย กินของโจดของโจด ของทอดที่เขากินน่ะ เขากินแต่อีไข่เต่าอย่างเดียวเองนะเว้ยเจ๊ อย่างอื่นเขาก็ไม่กิน
อืม จ้ะ
ไข่เต่า ไข่เต่า
ค่ะ
ร้านนี้คนที่นี่คนเยอะนะเนี่ย ทำไปเล่นไป โคกหนองนา
ทีมนักศึกษา
น่ารักเชียว โอ้ยยาวอะเนี่ย ยาวเลยอะ
คุณนายเก็บผ้าแดงแล้ว
ร้อนจะได้หา อ้าว พูดจาไม่เพราะ ลง YouTube อืม ปลาช่อนหลายอย่าง
เออเมื่อกี้ถามลูกอยู่ว่าลูกกินอะไร
ปลาซิวแก้ว
มาสั่งอาหารให้มันถ้ามันไม่มีกิน
ทำไมไม่สั่งเอง เจ๊ใส่เส้นนี้ไหม
อืม
เสร็จแล้วคอขาด เขานึกว่าของจริง นี่ก็บ้าบิน ทำไมตรงนี้สีเข้มเข้ม อ้อ กู วัน
ที่ของน่ากินนั้นเลยเนาะ แบบน่ากินหมดอะ
อยากกินทุกร้านเลย
เออมันน่ากินหมด
เฟิร์นเขาพาเลี้ยวเข้ามาไหว้
ฝรั่งมันของละสี่สิบกิน
เดี๋ยวค่อยไปไหว้พระก่อน
พี่ดูขนม
อ้าวของโปรด
เนี่ยคนชอบกินนะอย่างนี้
ใช่เหมือนกันเลยถูกมาก
อะไรนะ ลงลงถ้วยอย่างเงี้ย
ถ้วยน่ารักนะ
เออน่ารัก เพราะว่าตาไก่มันก็เป็น
เสร็จแล้วก็ถ้วยเราก็เอาไปใช้ได้
เท่าไหร่สิบยี่สิบบาทแล้วอ่ะอีถ้วยอ่ะ
อืม
มันวูบเลยอ่ะอืม
มา เจ๊ทอดมันเจ๊ทอดมันเป็นพวง ทอดมันพวง อันนี้อะไร อันนี้ขนมวง
ใช่สรุปแล้วแปดคนได้หมด
ฮัลโหลครับลูกทานอะไรอ่ะ
ไปด้วยกัน
อ๋อมีไก่ย่างอร่อยไหมอะครับ อ๋อแล้วมื้อเย็นนะลูก อ๋อมีกับ
กี่บาทน้อย
ไม่ถ้าลูกอยาก
น้อย เอา
โอ้มีตั้งแต่เมื่อ
มี
ยังไม่เอาวันนี้เนาะ โอเคโอเค แม่มาทำบุญลูกอนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ครับสวัสดีครับอากงทำอะไรอยู่อากง
ย้อนแสง
อ๋อโอเคอากงสบายดีนะ เดี๋ยวแม่ไว้กลับวันจันทร์หรืออังคารนี่แหละเดี๋ยวบอกอีกที
อ้าวแล้วออกมาขายของแล้วใครจะไปดูแลเขาใครจะไปรับไปคอยนั่นเขาล่ะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า ดูแลตัวเองนะลูกคอยดูด้วยว่าอากงอ่ะชอบลืมล็อกหน้าบ้านอ่ะประตูเหล็กอ่ะ
นี่ไงที่มีร่มยืมใช้เออ
ชอบลืมกุญแจไว้เวลาน้องรันเดินออกไปตรวจอ่ะ
ย้อนแสง
ไปดูหน่อยนะตอนที่อากงเขากลับมาจาก ขี่จักรยานแล้วอ่ะ อืมจ้าจ้าสวัสดีจ้า
มีร่มยืมใช้ด้วยอ่ะ
พี่วาน
โอ
อุ้ย้อ่ะนี่ยูวีเนี่ย
อยู่
เออ
ของเรานี่ไงของเรามีอันนึงเราไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ใช่ไหมต้องให้พี่จงอุ่นอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นก็ก็เราก็รอแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นไปด้วยกัน มันก็ไม่ควรไหมเพราะว่า
อ๋อไม่ได้ไม่ได้พอเอาเอาขึ้นไปก่อนดีกว่าเพราะว่าเราก็จะได้ขึ้นไปอีกทีตีสี่ถ้าไม่งั้นมึงต้องตื่นตีสามเพื่อเอาของขึ้นไปพี่ว่ามันจะใช่อ่ะเออ เออ
ทองกีบมาก
เออเพราะรู้ว่าวันนี้เราจะเข้าใช่ไหมถ้ารออยู่แล้ว
โอ้บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
อากาศดีไหม
อ๋อเออ
โอ้บรรยากาศดีมากอ่ะเฟิร์น
อ๋อเออดีดีดีพอถ้าถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาเราก็รอกันอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วันก็ไปถึงก่อนก็เข้าที่พักไปรอแล้วก็พอสมาก็ไอ้นี่แต่พี่ว่าดีไม่ดีพอสถึงก่อนอ่ะเพราะว่าแก๊งสี่สาวนี่รู้สึกจะแวะกันตลอดทาง
เดินไปหาเนื้อคู่มันก็พี่พอสบอกเดี๋ยวมีผู้ชาย
อีเฟิร์นเขาแวะหาเนื้อคู่ไปเรื่อย
ทุกทุกจังหวัดอ่ะ
เออเออแวะไปเลยจ้าไอ้เฟิร์น เออถ้าเอ้ย
นี่ไงเดี๋ยวก็กินร้านนี้ก็ได้นี่
พี่พอสมันบอกว่าถ้ามึงแวะที่ไหนแล้วมึงยังไม่ได้ไลน์มึงอย่า
แล้วถุงจะเอามา
ไม่เอามาเอาก็เจ๊บอกมี
กลับนะ เออ
ก็ใช่ไงเออ
เอองั้นพอสก็ใจเย็นๆนะไม่ต้องอารมณ์เสียค่ะ
ใจเย็นๆนะ
อืม
ระวังสะดุด
จ้าจ้าแล้วมาเจอกันจ้ะ ต้องคอยบอก
อ๋อแล้วก็ชิดข้าง
เขาบอกเขาบอกว่าเนี่ย
พูดถึงเขาก็ทำให้เป็นแบบว่า
หนูเนี่ย
หนูทำไม
พาคนมีกรรมไปเนี่ยสามคนเนี่ยดึงหนูที่ผายหรือป่านนี้หนูไม่ออก
อ้าวเหรอ
เอาก็เขาก็พาก็บอกอยู่แล้วว่าจะออกสิบโมงสิบเอ็ดโมงไม่ใช่เหรอ
ก็อี
เปล่า
เอก็อีเอก็ยังคุยไม่เสร็จแล้วก็ไอ้แม่ก็ไม่ยอมหยุดร้านอีกจะไปขายของให้ได้ พอสก็เลยต้องออกไปส่งอีกแล้วก็ต้องให้น้องอีกคนนึงไอ้เบิร์ดอะมาคอยรับเออ
ไปตามรับ
เพราะว่าพอเขาออกมาแล้วคืนนี้เขาไอ้นี่แล้วเขาก็อาจารย์บอกกับพระอาจารย์น้อยไว้ว่าจะถึงมืดหน่อยพระอาจารย์ก็จะรออีกอย่างเงี้ย
ก็ต้องมีคนรับ อืม
ก็เลยแบบ
เรานี่ไงจะถึงแล้ว
ได้ไหมล่ะเดี๋ยวไปยืนข้างๆเขา
ทำไมไปนั่งตากแดด อ้าว ไม่ตากแดด สวยงามอะไรวะกิ่งไม้ ใบไม้ยังรักมือกู
เฟิร์นบอกกูไม่ต้องการให้ใบไม้รักกูต้องการให้ผู้รัก
เอาตรงนี้เขาเรียกโคกหนองนาเหรอ
ใช่โคกหนองนาหลวงปู่ทวดอยุธยา
เฮ้ยเดี๋ยวต้องปักหมุดซะหน่อยนะฉัน
เช็คอินเช็คอิน
เออ
นี่วัดเขาเจริญมากเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเฟิร์นไม่พาเข้ามานี่ก็ผ่านเลยไปใช
ก็ไม่รู้นะ อ๋อปก่ติคือพี่ก็ได้แค่ผ่าน
ผ่าน
ผ่าน
ก็คือ
ผ่าน
อย่างเดียวเลย
ไม่รู้ว่ามีอันนี้
ไม่ไม่ไม่ผ่าน
แล้ว
ไอ้ที่หนักคือจอดตรงคนพิการเนี่ยกูก็กลัวเดี๋ยวกูกระเดกให้เพราะว่าขากูค่อยบอกเลยว่าพี่ก็
อย่างเดียว
เออเออ
เป็นกระดูกทับเส้นจริง
อ่ะ
อีกคนกระดูกทับเส้นอีกคนกระดูกทรุด
ไม่ ไม่แล้วข้างในมันดีมากด้วยนะของโกหกกินนะ
อ๋อ
คือคาดไม่ถึงอะ
ใช่คาดไม่ถึงว่าเข้ามาข้างในเนี่ยเหมือน
ไม่เคยเข้าจริงๆแก
เหมือนมาเดินตลาดไอ้นี่เลยอะตลาดน้ำอะไรพวกเนี้ยเจ๊
แสดงว่าคนต้องมา
หลายครั้ง
ทุกครั้งที่กลับบ้าน
ผู้ชายล้วน ก็เวลารู้จักผู้ชายคนไหนบอกพี่คะตอนนี้เป็นครั้งแรกของเฟิร์นคือครั้งแรกเป็นสิบรอบเลย
ก็ทุกครั้งที่มาคือครั้งแรกของเรา
คือครั้งแรกหมด
ใช่โยนเหรียญมะ
โยนเหรียญ
โยนทำไมเราใส่เข้าไปเลย
เออ
จริงมันต้องหมุนนะเนี่ยมันไม่หมุน
เฟิร์นจะลงก็ล่ะสมหวัง
มันกระเด้งอย่างแรงเลยออกอย่างแรงสมสมหวังเหรอ
โยนซะแล้ว
ไม่ไม่สมแล้ว
สม
หวัง
น้ำหน้าโอ้โห
ใช่หลวงปู่ทวดที่นี่เพียบเลย เป็นแบบเหรียญด้วย ถ้าเอาเป็นแบบเหรียญไปให้จรัญเย็นดีจัง เจริญลาภยศ จงโชคดี
ไม้เป็นตรงไหน
หึหยิบนะ นี่ไงหยิบ อยากจะใส่ก็หยิบตรงนี้แล้วก็เสียบเลย นี่ไงเจ๊หยิบตรงนี้ อ๋อดอกไม้ไหว้พระเหรอ ข้างนอกวะ มือก็พอแล้วเจ๊
ไม่ต้องจุด
ไม่ต้องอ่ะ
แต่เออมันมือเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวให้ดู
ไปอยู่ในวิดีโอแทนเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมแต่ว่าเห็นเขา
อืมก็อย่างนี้แหละ
ถ้าซูมดูก็รู้ว่าเป็นพี่อ่ะ
ได้ เออ มากับความมืดนะฉันมากับความมืด
ไอ้พี่วันพี่วันนี้เห็นพี่วันแจ่มละ
เหรอ
เอออันนี้แจ่ม
อ้าวแล้วทำไมแจ่มอ่ะ
แสงอะ
อ๋อก็ได้อยู่ thank you เจ๊